รวมทีมแบบใครมั่งก็ไม่รู้ แล้วเข้ามืออยู่นะ ได้เลย
โอ้ย
เทนเขาน่าจะมารับรับ
เอ้าปังมาที่เหรอ
ลงช้อนมารับ
มาจ้า
ผมผมไม่น่ารับใครนะน่าน่าจะแบบมืด แน่เอลสูออกดาบ
เทจะเทเลยเหรอ
อืมก็เอามาเทรดเลยนะ โลไม่โผล่นะลองนะเรียงข้างอะ
โลโลมันอยู่ซ้าย
เอลซ้ายอยู่เอลซ้ายนะระวัง
ไม่ได้มอง
เราไม่อยากเล่นออฟอะ แต่มาจ้ามันชนะอยู่แล้ว
เช้าทัน
โอ้ย
มัน
ทัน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 โอ้
ตัว
ชิว
นั่งนั่งรถอะไร
ซูมกลางเหรอ
หกเก้าใช่ไหม
ตีบัวมันตีบัว
มันด้วยนะ
เออพรุ่งนี้ก็ ไม่ต้องไปเสียค่า รถเยอะ
ปูอยู่
คือจิ๊บว่ะ
อยู่เอาซ้าย
ระวังโดนพลิกถอยนะ
ช้ากว่าสักสิบนาที
อะไร มันยังขึ้นบนนะมันยังข้างบนนะ ไม่ไปแล้ว
เล่นได้นะ ลึกอยู่นะ
ปิดได้นะ
ไอ้ผมแอบแอบอยู่ละ ติ๊กติ๊ก
ต่อได้ปะหมุนละ
เทนหายนะเทนหายนะ
เลี้ยงมี รีเดียวกว่าเราเกิดไม่มีอะไรทำ
เขาเล่นโซลิฟนะ
หายหมดเลยนะผู้การหายหมดเลยนะโอเคคือเขาถ่ายไม่โดนผม
โยกโยกโยกมามังกรทันปะ น่าจะเปิดไววะ
นี่เรามันมันอยู่นี่สองตัว
เปิดอยู่
ตายตาย
แล้ว
โอ้ไม่ทัน
นี่ ไปเอาน้ำ
ผนิตไปแล้วได้ผนิตผนิตโดนแล้วแต่ไม่ได้
ไม่ได้พูดจะเข้าบูปะ
ยังเหมือนเขาโผล่นะ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า มีสายอยู่มีสายอยู่
เปปวดจัด
สงสัยอยากลองวิชา
โอละ
ผมขึ้นบนนะผมขึ้นบนนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ ได้มาก่อนนะ ไม่เห็นตัวแล้ว
เก็บเลยครับ
หน่อย
หายนะ
หายหมดหายหมดหายหมด ยูเอน่าเช็คพุ่มถ้าถ้าหมด อุ้ย
สวย
เดี๋ยวซาดิ
สวย
เฮ้ย
หายป้อมเลย
โอ้บอม
แต่ปั๊มแต่ปั๊ม
ลิปโป้มานะมันนะมันลิปโป้นี่แหละ
ฝากล่างด้วย
เอาละ จะแม็กมันจะแม็ก เนี่ย เดี๋ยวเรา
เอา
ตัวมันแค่เนี้ยวาจามันปวดอย่างนี้ด้วยนะ
คนสองครับ
อีกสิบวิไม่สัตว์
ยูเอหายยูเอหาย ยังบนล่าสุด
เทนเทนเทนพุ่มสอง
เรื่องบอร์ดเต็มเลย
ตรงนี้ ไม่มีเวฟอ่ะ
ดูดิ
ไม่กลัวนะ รีบตัดเลือดไหมอ่ะ
เป็นบน เทียนมี
ว่าผมขึ้นเลยดีกว่า
ไม่เห็นเทียนนะไม่เห็นเทียนนะ อยู่แถวบนนี่แหละ
พุ่ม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 มุดยาวมุด
สี่นะ
เขามุดนะ
เทนมุดอยู่นะ
น้องช่วยรับบนนะเขามุด
ฝากกลางนะผมผมไปรับบนนะ
เทนเทนพุ่มสอง
แจ้งทำไมไม่รู้แต่แจ้งทำไมไม่รู้
ขอสักทีนึง
ล่างโดนสอง
อ่ามีบอร์ดพุ่มมุดนะ
ไม่เป็นไรยิบหมดยิบหมด มีเว็บใหม่อ่ะ
เอาแต่เดินนะ
โอ้ย
ไม่ทัน
มารับล่าง
โอ้ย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 
ลิปโป้น่าจะเข้ากลางนะมัน มันเอาเลสอยู่มาเดียว
ผมเจ็บนะครับ
ลิปโป้ไม่มีอันติ อันติมาไว
ลิปโป้ตีลิปโป้
ยังวันตีมังกรไปตีมังกร เอาตีดักแรกก็เดี๋ยวผมไปรับบนช่วย ไม่ใช่
เอียงล่างมาจากเอียงล่างที่
อีกแล้วอีกแล้ว
ก็เลย
เอ๊ะดึงให้อยู่ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่
ต่อเยอะต่อเยอะ
ทำ ไม่นะ
อาจารย์ติดหรือยัง
โปตายโปตาย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
โอ้ยเราสูดเลือดเต็มว่ะผมไม่เสี่ยง
เอ้ยได้กลางได้กลางนะได้กลางนะบนมันอยู่สามอันตีไปละมาจามาจาตี
ผมไม่มีอันตีหรอยี่สิบวิน่าจะเสี่ยงได้ปะ สวยครับ
แล้วสูตายสูตาย
ใช่ใช่ใช่
รับรับล่าง
ผมรีนะผมลงมา
อ่ากลาง
โอ้ยน่ากลัวว่ะไปดีกว่ากู ผมลงล่างช่วยอยู่
เอา
นี่ยังลงนะเทน
พอใจแล้ว
ก็อันตีละไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ริโป้
โอ้ได้
ผมรีนะครับ
โอ้ เวทเวทฟ้าได้เวทฟ้า
ตีตีตี
กลางไอ้ล่างได้ กลางไฟฟ้ากลางไฟฟ้า
โป้ติดไปแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
เริ่มแทง
เหมือนเห็นเลยวะไปดีวะ
แล้วผมไปไปล่างนะ
ไปแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ปิดหลังมันปิดหลัง
เนี่ยเน็ตไหลอ่า
ล็อกบนนะครับ ไม่ได้แม่งดูดดาวเหมือนไม่มีดาวหนึ่ง
ต้นระวังเลยเดโป้ยังไม่ติดนะ
ที่ท้ายผมมาอยู่นะผมเราไป
เจ็บว่ะ เชื่อ ฟิลิปโป้เนี่ยกูแซง ตัวดาเมจไม่มาติดนะหมดแล้ว
หมดแล้ว อันตีละอันตีละมา
ได้มีโป้ด้วยเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้
ผมไม่มีอันตีอ่ะ
ใช่
สวยครับ
ครับเต
ได้ถึง
สติลิโป้แม่งมาไว
สัตว์ช้าง
สวยครับ แม่งเอลสูหนักวะเนี่ยน่ากลัวชิบหาย โอ้ม
เดินเดินกลาง มันเข้าบูหมดเลยมันลงบ้าน
ผมไป
นั่นแหละ โวยเลโล่สัตว์เจอหน้าก็เอาแต่กู
เปลี่ยนเปลี่ยนของข้าง
วีเวอร์จัดโดนอะไรวะเนี่ย
เก้าสิบ เก้าสิบเอ็มแตก
โอเค น่าจะได้ดาร์กนะเราเราเทเทแตกละ
ผมไม่อยู่นะผมไม่อยู่ผมส่งล่างอยู่
ไม่ชัวร์
ที่สุดดีอ่ะที่สุดดีเป็นไง
โดนเชือกทีหนึ่งว่ะ
ได้ล่าง
เฮ้ย เปิด นะเปิดนะเขาเปิดนะ
อ๋อเทียนนะวะ
ไม่
เทนตัวเดียว
ตาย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 พอแล้วพอแล้ว
โอเจ็ดโอเจ็ด
ทำกลางล่าง สาดได้สาดได้
ชู
ผมไม่ได้ไปนะเต็มก่อน
ฟิกฟิกฟิกยูเอฟิก
โคตรไกล ไปแบบ
อุ้ย โดนซูมโทษเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รับกลาง
ไม่ให้ยารับบาดับไปใหญ่ ไม่ไหวไปนะ
ไปไปใคร
ที่โป้นติยัง
เราได้บน พี่โป้น่าจะเมียนตีแล้วตอนนี้ ชาได้ชาได้ชาได้
มีมันตายมีมันตายมีมันตาย โอ้โดนโดนเฮีย
อุ้ยเห็นนะเห็นนะ
เอลสู
มันติดนะ
หายละเหลือเลนคนเดียว
แต่แม่งถึกคลิปอ่ะถึกจัด
อืม เฮ้ย
ไม่มา
โห โอ้โหเดียวคนแรง
ตายตายตาย
เย็บ
ทันว่าห้าวิน่าจะ
ผมลง
น่าจะทันผมทัน
เสียแค่แรก
เกิด กระบาดเก็บ
ผมต้องแลกอะเมื่อกี้ไม่ไหวไม่งั้น น่าจะแตก
ให้เกิดแล้วส่งส่งระหว่างเดินไม่ต้องสุดอ่ะ แรงแตก กดขึ้นล่างสวยอยู่ข้างล่าง กดเรา
ขอบูได้ไหมเอ้ยผมมีแล้วนี่หว่าเอาเร็ว
ไปวันนั้นเอง ไอ้โป้สวย
ดาร์กสิบห้านะตอนนี้นะ ระวัง
มีตัวหลัง
ไม่
โอ้ยน่ากลัว
เจ็ดโป้บน เฮ้ยมาได้ว่าสายโป้บน
ได้
ลองโดนต่อเอาเลือดนะครับ
จะปิดอ่ะ
เฮ้ยมันไปก่อนนะนะ
สวยอยู่สวยอยู่
ออกมา
เราโดนปิดนะเว้ยเราโดนปิดนะ
ก็ก็ที่นะ
ไหนวะ ยังไม่ยังไม่สั่นยังไม่สั่น
ออกได้ปะ
เจ็บนะได้เจ็บนะ
เฮ้ยมันมา
ตายตายหนึ่ง
เฮ้ยริปโป้ติริปโป้ติ
อากาศอากาศ
ผมรอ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 
ไม่ครับไม่ครับไม่
โอ้ตายเพราะ
เอาอันนี้หน่อยนะตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยอะโดนเทนไถ่ว่ะไม่ได้เลยข้างหลัง เจ็บหมดเลยสามตัว
ไม่ไม่ตายแล้วตาย
โอ้โหดูรีเลือดดิ พลาดว่ะ
ไม่กล้าเคลียร์ว่ะกลัวโดนซูม
อืม
เฮ้ยอย่านะอย่าเช็ค
อ่ะ
ถ้างั้นก็เล่นเล่นตัวหน้าไปเลยว่าเทรนแม่งกันตัวหลัง เดี๋ยวน่าต้องรอเกิดนะ
โดนโดนน่าจะมีแค่มาจ้ากับปีโป้เล่นสองตัว
เคยมาเกิดนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวจะต้องแบบถ้าให้ชนะต้องแบบส่งฮายาไปรับริปโป้ข้างบนนะริปโป้น่าจะทำเลน
มันน่าจะปล่อยมาจ้า
เอาฮายาไปสปีดก็ได้นะผมว่า
ได้ได้ได้
เพราะฮายาฮายาสู้ได้หมดแล้วตอนนั้น
เฮ้ยมาจ้านไปนะจากซ้ายอะปล่อยก่อนได้ปะ
ตัว บางเรื่อง
เจ็บเจ็บเจ็บ
เลยมันเจ็บแล้ว
อายาสปีดแล้วอ้อยรอเป็นอายาก็ได้
เอาฮายาสปีดเลย
เห็นกูเหรอวะ
โอ้ยเจ็บชิบหาย
อยู่เนี่ยสามตัวแน่ๆอีกสองตัวไม่เห็น
ไอ้เมื่อกี้มาจ้าผม
มันจะมีลิปโป้กับมาจาที่เราซ้อนกัน
ดิโป้มีเกิดไหมมันเอียงขึ้นมันเอียงขึ้นนะถอยได้ปะมันมันไปหมดเลยไปหมด
เอลสูยุยอยู่ที่
มามามา
ริปโป้น่ายึดอยู่วะจากซ้ายอะ
อยู่นี่
ต้องขึ้น
เจน่าจะมาปิดล่าง
น่ามีตัวอะไรมาบนปะเมื่อกี้โผล่ลงมา
โผล่บนเลยโผล่บนเลยโผล่บนเลย
ผมมีเป็นครบหมด ขาด ขาดไม่กี่ร้อย
มาจ้ามันไปนะ
เป็นหมดจ้ะ
มันจะไปลิปโป้กับมาจ้าไม่ได้เอล
นี่
ยู แอล ขวาเพียบเลย
มาจ้าอยู่
โอ้
มันจะปิดแล้วแหละประมาณนี้
สวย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 
ตาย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 
ไปหมดเลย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 
ผมต้องผม
รับอยู่รับอยู่ไปรับอยู่คัดคัดเทนนะอย่าให้เทนมัน
ออกได้ออกได้ออกได้
มันไม่สนผมเลยวะ
มีเคียวอยู่มีมีเกินมีเคียว
รับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนทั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 น
ฟังฟัง
ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
ทัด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  เขาไม่เขาไม่เขาไม่ออกนะ
โอ้ยเหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะ
อ๋อ
ฟังฟัง
เนี่ย
ใส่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 
ได้
ผมหมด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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วนะเซตดาร์กได้
เอ้ยตีได้ด่ากันนะ
ใช่ใช่เซตดาร์กได้
เราไปเราไป
วิ่งวิ่งวิ่งมาตีเลยก็ได้ น่าจะไหวอยู่ถ้ามันเข้ามา ให้ฉี่คอยไล่ให้ ให้ก็หายาตีกับผมก็ได้ ให้เพื่อนไล่สามสาม
มีศาสตร์สิวิมีศาสตร์มีศาสตร์มีสโลด้วย
ก็ได้
ทางสุด
ทิโป้เกิดละ
รู้ตอนนี้ไป
เกิดครับ
ศาสตร์ให้ศาสตร์ให้
ได้ได้ได้ ทำทำหมดแล้วหมด
เสียเกิดแล้วเสียเกิดแล้ว
ปล่อยได้แล้ว ไปที่
ได้เอาได้เอาได้
ผม เพื่อนรับ
สกอร์ไปค่อยดูเท่าไหร่
เด็กหลง ชิบหายกูหลง
ผมมีเยอะนะ
เล่นกลางผมมาล่างล่างมาแตกไปแล้วผม จะล่างแล้วเดี๋ยวคนไปหา
ผมมีสับเยอะนะถ้าถ้าไม่ลก ไม่
เคลียร์บนมาก่อนเคลียร์บนมาก่อน
เทียนอยู่ เทียนอยู่พุ่มนานเนี่ย
เยอะเยอะ
ผมว่ามันก็แบบ
ก็ดิกูมีบัฟดาร์กช็อตอะมึงก็ยืนไปดิ มายืนอะไรนะ ล่างสามนะเมื่อกี้มีเอลสูสูไปแล้ว ไอ้เคลียร์กลางคนหนึ่งได้ปะ
ได้ได้ได้
มาจ้าอยู่
ไปไปไปเล่นเล่นบนนะวะเล่นกลางบนนะ
บนสาม
อืมโฟกัสเดนล่างมีศาสตร์นะ
ไปช็อตแล้วไปช็อตแล้วเพื่อน
ผมเอาอันติมาจาให้ได้นะเฮ้ยถ้ามันอยู่นะ ได้หมดละได้หมดละ
ไอ้เอลสูเกือบตาย
โอ้ ไปหมดไหนหมดเอาหนึ่ง
สวยสวย
อุ้ยโดนเฮียอะไรเนี่ย
ออกเลยออกเลย
ค่อยๆค่อยๆเราเสียเราเสียเยอะ
อยู่กลางวงเลยเลย
ออกมาเลย
ที่เคลียร์ไม่ทัน
สามห้า
เอลสูไม่เกิดนะธนูตีไกลแบบอมยาม
โดนอะไรไม่รู้โคตรแรงไม่
โดนเอลสูยิงธรรมดาอย่างเงี้ยตาย
ผมไม่ถึงเอลซูอะผมโดนตัวหน้า
คีบตัวหนึ่ง
มีศาสตร์ให้ได้
ไอคีบไอคีบใหญ่ อ๋อ ถ้าจะให้ทุเรียนปาล์มหนึ่งได้ได้ได้ ใกล้เกิดนะฮายาห้าวิอ่ะห้าวิ
ไม่ไม่น่าจะนะเพราะว่าเว็บเว็บฟังเราสุด ชนะ เล่นไม่ได้เล่น
มีข้างเราสุด
พอพอ ไปอยู่ห้า มีตัวกลับไปมีตัวกลับ
ริโป้นติริโป้นติ
ต้นเกี่ยว
โชว์แล้วโชว์แล้ว
เอ้ยศาสตร์ได้นะศาสตร์ได้ศาสตร์สี่ศาสตร์สี่ ไอไอเอฟซูก่อนเอฟซูก่อนดูเอฟซูก่อนสู้ตายแล้ว มีล็อกคิวมีล็อกคิวทำไม่ได้
เมตตายเมตตาย
ริโป้ริโป้ริโป้
ริโป้ตายริโป้ตาย
จ้ามาจ้ามาจ้าจ้าเสียเกิดมาจ้าเสียเกิด
ไม่ได้จบแล้วเว็บ
โรจ้าตาย ตายเถอะไอ้เหี้ย
มาจากตัวคิดเอง
ตัวมันยาก
ป้อม
ไม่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 ไอคีบกูจะเข้าเฟรมกล้องไอ้เหี้ย
จ้าตายจ้าตาย
สกอร์เลียดจัดเลย
ตัวปวด